สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพา ย่างคือเก่าจ้ะ ย่างคือเก่า บัดนี้ ย่างไปย่างมาเนาะหลังฝนตกเนาะเฮามาเบิ่ง ความสวยงามอีกอันหนึ่ง จักฝนตกหน่อยตกหลายจ้ะ ฮอดช่วงเช้ามาน้ำยังไหลอยู่ อาจสิพาไปเบิ่งนะจ้า ว่าเป็นจั่งใด ย่างผ่านมาแล้วล่ะ แต่ว่าคิดพ้อ ก็เลยสิกลับพาไปเบิ่งอีกนะคะบ่มีทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเราก็เบิ่งไปตามนี้แหละจ้ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยัง น้ำโตนโศกน้อยวะ น้ำโตนโศกน้อยงามงามน่ารักน่ารัก คันแม่นสมัยเก่าสมัยแต่น้อยน้อยพู้นเนาะ เราก็สิเข้าลงไปเล่นเดะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราลงไปเล่นบ่ได้ เป็นหยังติ ย้าน ย้านยาฆ่าหญ้า โอ้ย เป็นตาเย็นดีก็ยังว่า เห็นนี่พู้นน่ะ น้ำไหลจ๊อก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 โอ้ย เป็นตาเย็นดี แต่ว่าก็จักสิเฮ็ดจั่งใดอยาก อยากไปเล่นพี่น้องจ๋าอยากไปเล่น ฟังแหน่ ฟังเสียงแหน่ ฟังเสียงธรรมชาติจ้ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ บรรยากาศบ้านของรัศมี บ้านของฉันเองมีส่ำนี้จ้ะ มีส่ำใดก็ให้เบิ่งส่ำนั้นนี่คือตัวตนที่แท้จริง เนาะว่ามีอิหยังมีหยังก็ให้พี่น้องเบิ่งอันนั้นเนาะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนมีเสียงนั่นเสียงนี่ก็เสียงบรรยากาศ ในหมู่บ้านเนาะบ่ว่าสิเป็นอั่นประกาศบ่ว่าสิเป็นเครื่องตัดหญ้งตัดหญ้าอิหยังซี้นะ แต่ว่าบรรยากาศสวยงามพู้นน่ะ มื้อนี้ก็ยังครึ้มอยู่เด้อจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า จ้าแม่นตกดีเด้บ้านฉันบ่มีแห้งแล้ง จั่งว่าว่า ไผว่า อีสานแล้งอยากจูงแขนมันมาเบิ่ง สาวรัศมียืนอยู่เจินเถินมันสิแล้งได้จั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ล่ะ คำพังเพยเพิ่นว่า เป็นเมืองที่ชุ่มที่เย็น เป็นเมืองเศรษฐกิจตั่ว บึงกาฬพรเจริญนี่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มา ทุกข์ยากไร้บ่ทุกข์ ทุกคนถ้าคันขยันทำมาหากินเนาะ มันก็จะบ่ทุกข์บ่เป็นหยัง ดีขึ้นทุกๆคนสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนอย่ามีคำว่าท้อถอย อัน ไปต่อทุกคน สู้ทุกคนเฮ็ดไปทำไป ตามความสามารถของเจ้าของนั่นล่ะจ้า สวัสดีจ้า